สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง คนพิการพลังบวกนะคะ ยิ่งบวกยิ่งได้ ยิ่งลบยิ่งลดนะคะ นั่นก็คือพลังที่หัวใจค่ะ วันนี้ปิ๊กก็จะมาเล่าเรื่องก็คือ ไปทำงานวันแรกนะคะ หลังจากที่ป่วยค่ะ หยุดไป2 วันแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็คือแบบ ก็ร่างกายก็ยังไม่ได้ดีแบบ ยังไม่ได้ดีเต็มร้อย เหมือนอย่างที่เคยเป็นนะคะ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในขณะเดินทางค่ะ นั่นก็คือ ขาสองข้าง ก้าวเดินไม่ออกค่ะ แบบมันรู้สึกแบบณวินาทีนั้นคือทั้งท้อทั้งเหนื่อย ทั้งรู้สึกว่าควรจะพิจารณาตัวเองไหม ควรจะยังทำงานอยู่ต่อไปหรือเปล่า หรือควรที่จะหาแนวทางในการใช้ชีวิตแบบใหม่ เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หรือ กลับไปรักษาตัวให้หาย และค่อยหาทางหางานใหม่ คือมันก็มีหลายหลายอย่างที่เข้ามาในหัวเนาะ ก็คือ สู้เพื่อไปทำงาน หรือหยุดพัก เพื่อรักษาตัวเอง ก็คือนั่งคิดอยู่ตรงป้ายรถเมล์ค่ะ นานมาก นานจนแบบ คือจนขามันหายดีอะค่ะ ก็เลยตั้งปณิธานไว้ว่า ฉันจะต้องสู้ ถ้าฉันไม่สู้วันนี้ วันไหนล่ะ ฉันถึงจะสู้ ฉันต้องสู้กับใคร ฉันต้องสู้กับตัวเองนี่แหละ ในเมื่อมันไม่หาย ฉันก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ และก็ต้องรู้เท่าทันมัน คือก็อยากจะฝากให้ทุกคนเข้าใจปิ๊กด้วยนะคะ ว่าแบบปิ๊กก็ไม่รู้ว่าอาการที่มันเป็นน่ะ มันจะเป็นตอนไหนหรือว่ายังไงเนาะ กว่าจะถึงที่ทำงานก็สายแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าในระหว่างที่ปิ๊กนั่งรออยู่นั้น เป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือวินาทีที่แบบนั่งอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะคะ ก็คือแบบรู้สึกว่าขามันหมดแรงเนาะ ก็จะเดินไปก็กลัวจะล้ม จะกลับห้องก็ไม่อยากจะกลับ ก็คือใจก็คืออยู่ที่ทำงานแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ คือพยายามที่จะแบบหันมองไปทาง ที่ทำงานหรือจะกลับบ้านดีนะ นี่ก็คือขานะคะ ขาที่กำลังอ่อนแรงอยู่ ก็ยังคงนั่งต่อไปค่ะ แบบนั่งเหมือนคนไร้จุดหมายค่ะ มองทางนั้นที มองทางนี้ทีเนาะ ก็มองไป รถเมล์คันนี้ผ่าน คนเขาก็ลงมาสัญจรกันอย่างแบบ ก็ตามหน้าที่ของแต่ละคนเนาะ ก็คือออกเดินทางไปทำงาน ก็คือตอนนี้ก็ราวๆประมาณ8โมงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนั้นก็แบบ ก็นานอยู่พอสมควรน่ะเนาะ ก็ผู้คนก็แบบผ่านไปแล้ว คนแล้วคนเล่ารถก็แบบผ่านไปคันแล้วคันเล่าเนาะ ก็ยังแบบ เราก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมค่ะ จนพี่ผู้ชายคนนี้ค่ะ แกยืนรอรถตั้งนานนะคะ นานมากค่ะ เราก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมนะคะ แบบ มันก็แบบอย่างว่าล่ะเนาะ มันไม่สามารถที่จะลุกขึ้นไปได้อะค่ะ คือนั่งมองไปมองมา มันก็รู้สึกว่าแบบมันก็ท้ออยู่นะ แต่ว่ายังไงก็ต้องสู้ให้มันไหวอะเนาะ ถ้าเราไม่สู้ เราก็คือคนที่แพ้ค่ะ ถ้าเราไม่ไหว เราก็จะไม่ไหวไปทุกๆวัน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสู้ให้ไหวค่ะ มองพี่คนนี้เขาไปเรื่อยๆก่อนค่ะ คือเราก็ไม่รู้จะมองไปทางไหนแหละ ก็นั่งมองพี่เขาไปแล้วกัน นั่งมองรถเขาไป มอง <chuckles> นั่งจนแบบ เมื่อไหร่ขาฉันจะหายเนาะ มาดูขาตัวเองอีกที ก็โอ๊ย ยังไม่มีแรงนะคะ แบบยังขยับอยู่ ยังพยายามขยับอยู่ ก็พยายามขยับนะคะ ก็หันกลับขึ้นมามองพี่คนนี้อีกเลย เหมือนเคยค่ะ <chuckles> พี่แกก็คงจะงงอะ ถ่ายอะไรฉัน อะไรประมาณนี้เนาะ แต่แกก็ไม่ได้หันมาหาหรอก จนถึงแบบรถเมล์ผ่านมาอีกคันจ้า พี่เขาขึ้นรถเมล์ไปแล้วจ้า ผู้คนก็ต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองอะเนาะ ส่วนอีฉันนั้นก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมจ้ะ นั่งมันต่อไปจ้า ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะจ๊ะ คือแบบในใจอะก็คิดแล้วแหละว่าถ้าลุกไม่ไหวจริงๆอะ ก็จะโทรหาพี่ที่ดูแลหอพักว่าให้ไปรับหน่อยที่ป้ายรถเมล์ คือหนูเดินไม่ไหวแล้ว มองรถคันนั้นคันนี้ผ่านไป ด้วยสายตาที่เว้าวอนเนาะ คนแถวนั้นก็แบบเดินผ่านไปผ่านมา คือแบบถนนก็เริ่มจะโล่งแล้วอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่ามันก็สายแล้วเนาะ คือแบบถามว่าเหนื่อยใจท้อใจไหมตอนนั้นก็คือแบบแทบอยากจะร้องไห้อะ คือในหัวใจมันคิดอยู่อย่างเดียวว่าฉันต้องไปทำงานและฉันต้องสู้กับชีวิตที่เป็นอยู่ คือในหัวใจคิดอยู่เสมอว่า ฉันต้องไปให้ได้ฉันต้องทำให้ได้ ฉันจะต้องไปทำงาน ฉันต้องไปทำงานให้ได้ในวันนี้ นั่นคือสิ่งที่ท่องอยู่ในหัวใจนะคะ ก็คือ อยากทำงานต่อเลยค่ะเพราะไม่อยากจะเป็นภาระให้กับพ่อแม่หรือว่าภาระให้กับครอบครัวเนาะ เราก็แบบ นั่งรอไป รอไปแล้วก็สุดท้ายก็ลุกขึ้นได้ไปทำงานได้อย่างปกติ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูจบกันแล้วใช่ไหม ปิ๊กต้องนั่งรออยู่ตรงนั้นจนกว่าอาการที่ขามันจะหายดีนะคะ กว่าจะถึงที่ทำงาน วันนี้ก็ทำงานปกติค่ะ ก็มีความสุขดี หัวใจก็เข้มแข็ง ถึงแม้ร่างกายจะแบบ อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ แต่หัวใจก็ยัง บวก เหมือนเดิมค่ะ เช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง คนพิการพลังบวก ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ